แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพลาซ่า
แซ่บพาซ่า บ่ายๆแบบนี้ฮะคุณผู้ชมคงดูรายการแซ่บพาซ่าแหมท้องว่างหาของว่างมาทานเล่นได้เลยครับวันนี้ในรายการเรามีของว่างที่ดีต่อสุขภาพเพิ่มปริมาณไขมันดีและลดไขมันเลวออกจากร่างกายของเรา
อืม อุ๊ยงั้นสงสัยต้องกินเยอะๆแล้วป๊อปปี้จะได้ออกไปไกล
เอ้ยพี่ฝนเดี๋ยวก่อนผมหมายถึงไขมันเลวไม่ใช่ผมเลว
ๆอ๋อเหรอ
ผมรู้ฮะว่าผมเลวใช่สิใช่สิน้อยใจ
<chuckles> อ๋อแซวแซวนิดนึงแต่จะบอกเลยค่ะว่าของว่างที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะคือเขามีสูตรมานานกว่า100
<laughs>
ปีแล้ว
อืม
อร่อยเคี้ยวเพลินแล้วก็มันๆด้วย
อุ้ยอดใจไม่ไหวแล้วไปพบคุณแพมแป๊บหนึ่งครับ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณเต้ค่ะเจ้าของแบรนด์มะม่วงหิมพานต์เผาแม่เฒ่าเอียดค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค
ะ
สวัสดีครับสวัสดี
รับพี่เต
สวัสดีค่
ครับส้วัสดี
จุด
ะ
ครับ
เด่นของเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของพี่เต้นี่คืออะไรครับ
เราใช้กรรมวิธีเผาแบบดั้งเดิมสูตรเก่าแก่ดั้งเดิมกว่า100 ปีครับกรรมวิธีตามท้องตลาดืเดิมทีมันมีประมาณ4วิธี
อ ม มีอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวนะ มีอะไรบ้างครับ
มีวิธีการต้ม
ต้ม
มีวิธีการทอด
ทอดอ๋อทอดที่ทั่วไปที่จะเห็นว่ามี
ก็จะมี
น้ำมันเคลือบอยู่นิด
ใช
น้ำมัน
นึง่
ใช่มีวิธีการคั่ว
คั่วอันนี้ก็คือเหมือนเกาลัดอะไรประมาณนั้นไหมฮะ
อืม
ถูกต้องวิธีสุดท้ายคือ
อ่า
เออ
วิธีของเราคือวิธีการเผา
ทำไมเราเลือกวิธีการเผาล่ะคะ
ใช่
กรรมวิธีการเผาทำให้คงความหอมของเม็ดมะม่วงหิมพานต์
อ
แล้วก็คงคืวามหวานฟรุตตี้เป็นธรรมชาติของเม็ดถั่ว
ม
อ๋อแสดงว่าเราจะยังคงทุกอย่างที่เป็น original ของเม็ดมะม่วงหิมพานต์เอาไว้
ใช่ ใช่ใช่ครับเอียดตอนปัจจุบันอายุ82 ปีละ
โอ
โอ้
ครั้บก็แม่ของแม่เฒ่าเอียดอีกกรรมวิธีสืบต่อมารุ่นหลานรุ่นลูกรุ่นอะไรก็100 กว่าปีแล้วใช่ครับใช่ครับ
จนมาเป็นคุณเต้ โอ
อ๋อทีนี้แอ้บสงสัยว่าวิธีการเผากับวิธีการคั่วเนี่ยมันต่างกันยังไงอะคะพี่เต้
อืม
ถ้าวิธีการคั่วเม็ดเม็ดจะไม่โดนไฟ
เม็ดจะไม่โดนไฟถ้าคั่ว
เหมือนเกาลัดที่บอกเลยฮะมันกลิ่นหอมมันจะ
ก็โดนหิน
โดนนิดหน่อยนิดหน่อยอย่างงี้ใช่ไหมคะ
น้อยกว่า ใช่แทบไม่โดนไม่โดนเลยวิธีคั่ว
แทบไม่โดนอ๋อ
อืม
ไม่โดนไฟเลย
ครับ
แต่ถ้าเป็นวิธีการเผาอะไฟมันเดินที่เม็ด100%เลยจะเป็นสีดำเลยฮะ
อ๋
เม็ดเป็นดำเลยฮะ
อ๋อ
อ
ใช่
คำว่าโดนเม็ดคือโดนเปลือกของเม็ดก่อนนะก่อนที่เราจะปะเทาะอีกทีหนึ่งใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยความหอมกลิ่นของความเผานิดนึง
ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้อง ใช
จะอว่นอยู่ในเม็ดเวลาเราทานใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง ถูกต้องมันเลยมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์เป็นพิเศษ
อ๋
อ๋ออันนี้คือยัง
ใช่ครับ
อ
ก่อนเผาใช่ไหมฮะที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ
ใช่นั่นคือก่อนเผา
แล้วเผาเสร็จ
อ๋อหน้าตาเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้คือเม็ดแบบใหญ่ๆอย่างนี้เลยใช่ครับสีน้ำตาล
อ๋อมันมีเปลือกอยู่ข้างนอกอยู่
มีเปลือกเป็นเปลือกแข็งๆเผาเสร็จแล้วเผาเสร็จแล้วอันนี้คือทานแบบมีเปลือกได้ด้วยครับ
แต่ว่าถ้าแบบนี้คือเผาเสร็จแล้ว อะ เปลือกนิดหน่อยมีประโยชน์ด้วย
เปลือกนิดหน่อย ใช่มีประโยชน์เยอะครับใช่ครับ
อ๋อ
โอ้ยแต่คือผมเข้าใจนะเพราะว่าบางท่านจะชอบทานแบบมีเปลือกแบบนิดนึงเพราะจะมีความเขาเรียกว่าขม
ใช่ครับใช่ ตัดเลี่ยนคมน้อยๆใช่ครับ
น้อยๆ ตัดเลี่ยนเวลาทานมะม่วงเม็ดมะม่วงหิมพานต์เข้าไปแล้วเวลาทานเยอะๆเนี่ยจะมีความเอ้ยากทานอะไรที่มันตัดกันบ้าง
ถูกต้องครับ ใช่ๆ
มีแบบมีเปลือกก็เป็นอีก texture หนึ่งที่ work
ถูกต้องใช่ครับ
อืม
นะ
ใช่ครับ
เอาจริงๆผมก็ไม่เคยทานแบบนี้เพิ่งมาได้ชิมวันเนี้ยก่อนเข้า
โอ้
อืม
รายการ
เป็นไงบ้างครับ
แล้วพอชิมอะมันรู้สึกเหมือนแบบว่าไอ้เปลือกข้างนอกมันจะมีความติดขมนิดนึงแต่
อา
อืม
เวลาเราเคี้ยวไปแล้วทั้งเม็ดอะมันกลับอร่อย
ใช่ ใช่
มันและหอมแบบเฮ้ยไม่ได้
หวานติดปลายลิ้นด้วย
แบบน่ากลัวอย่างที่เราคิด
ใช่ใช่ครับ
และต้องบอกนะแบบมีเปลือกเนี่ยแร่ธาตุที่เปลือกเขาเยอะมากๆนะ
อ
ใช่ครับใช่
เวลาทานืก็ดีต่อสุขภาพด้วยเช่น
ม
ถูกต้องครับ
เดียวกัน
แต่ว่ามีให้เลือกแบบนี้เลยคือถ้าเกิดว่าใครไม่อยากแบบได้เปลือกเลยก็เอาแบบนี้ได้เลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อื
ก็คือเป็น original ใช่ไหมฮะ
ม
ใช่ครับใช่ครับเป็นแบบ
แบบ original นี่คือเราผสมอะไรไหมฮะหรือแบบก็คือเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์
100%
100% เลย
ทุกอย่างธรรมชาติ 100% เลยครับ
อ
นี่น่าสนืใจมากนะ
อาใช่ครับใช่ครับ
ม
ครับอ่ะเห็นว่าอันนี้มาอีกรสชาติหนึ่งแบบคั่วเกลือหิมาลายันนะฮะ
ใช่ครับเกลือมีแร่ธาตุแบบอุดมด้วยแร่ธาตุมากกว่า80ชนิด
อ๋อ
ดีต่อร่างกายแล้วก็มีโซเดียมต่
โซเดียม
อ้อ
ำใช่ครับใช่ครับ
ต่ำ ใครกินแล้วแบบว่าวันรุ่งขึ้นต้องไปทำงานกลัวหน้าบวมก็นี่ได้เลย
อื
<laughs> ใช่ครับ
ทานก็ไม่ต้องกลัวเลยไม่
ม
ใช่ครับ
อมเกลือด้วยนะ
ใช่ครับ
โอ้โห
เนาะแล้วก็มีแบบอะไรอีกบ้างคะ
พริกขั่วผสมพริกขั่วเพื่อตัดเลี่ยนพริกเราไม่ได้เผ็ดมาก
ค่ะ
นะครับแล้วก็อันถัดไปคือไข่เค็มไชยาเป็นของดีทางภาคใต้
ฮะ
อ๋อ
เดี๋ยว
มี
ใช่ครับ
อ่ะ
อันนี้เป็นพริกก่อน
พริกก่อนใช่ครับ
พริกอันนี้พริกเราก็เอาไปเหมือนแบบว่า
เอาไปคั่ว
คั่วก่อนมันก็จะหอมพริกไปด้วย
ใช่ หอมพริกใช่ครับแล้วก็ไม่เผ็ด
อ๋อไม่เผ็ดด้วย
โอ้
ใช่ใช่ครับ
เนาะแต่ว่าแค่ได้ความหอม
ใช่ความหอมเราเม็ดพริกออกอะครับ
อื
นี่โอ้โหดู
ครับ
ม
โอ้โหพอทานด้วยกันนี่ผมบอกเลยว่าอร่อยมากๆนะเมื่อกี้ผมมีโอกาสลองทานพริกขั่วของเขา
ใช่ครับ ใช่ครับกรอบใช่ไหมครับ
เขาคั่วกรอบมากแล้วไม่อย่างที่บอกไม่เผ็ด
ใช่ครับใช่
อ
มาก
ถูกต้องครับ
พอทานแล้วเพลินเนี่ยผมพูดตรงนะเดี๋ยวจบรายการเนี่ยเพลินแน่นอน
า ต่อ ต่อ <chuckles>
ต่อเลยไปยืนทานต่ออ่ะถัดมาที่ไข่เค็มชายา
<laughs> ไข่เค็มเราใช้เอาไข่เค็มจริงๆอะครับไปคลุกที่เม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นไข่เค็มไชยาเลยครับ
อ๋อ
อืม
ของเราข้อจุดเด่นมันไม่ค่อยเหม็นคาว
อืม
ใช่ปกติ ถ้าเป็นไข่เค็มทั่วไปอาจจะเหม็นคาว
อื
อ๋
อืมครับ
ม
อโอ้โห
และ
ไข่เค็ม
อีกหนึ่งรสชาติ
อันนี้คือต้มยำอะเป็นสูตรที่ขายดีสำหรับชาวต่างชาติ
อืมยังไงฮะ
ครับคือขึ้นชื่ออยู่แล้วต้มยำ
อืม
เวลา
ประเทศเราใ
ค่ะ
ต่างชาติเขามาต้มยำกุ้งต้มยำกุ้ง
ช่ ถูกต้องครับ
นี่เรามา
<chuckles>
ใช่ครับใช่ครับก็คือแค่เจอคำว่าต้มยำต่างชาติหยิบเลย
นี่เลย
อ๋
นี
อ่าครับ
อ
แล้วเป็นไงฮะพอเขาทานเม็ดแรก
ชอบสั่งซื้อซ้ำ
ติดใจ
<laughs> สั่งซื้อซ้ำ
ติดใจกลับมาซื้ออีก
เนาะ แล้วป๊อปปี้ทานแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ต้มยำ
เมื่อกี้ผมก็ทานไปแล้วด้วยเช่นเดียวกัน
อา
อืม
ทานทั้งตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์พร้อมกับพริก
ครับ อาครับ
คุณเชื่อไหมว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์จะมีความมันใช่ไหมฮะ
อืม
ครับ
ก็จะมีความมันแบบต้มยำ
ถูกต้องครับ
อืม
และทานคู่กับพริกจะมีความเผ็ดแซ่บเปรี้ยว
อ๋อ
อาใช่ครับ
ทุกอย่างเข้ากันมากก็เหมือนเราทานต้มยำแต่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเม็ด
ใช่ครับ
มันๆ
มะม่วงหิมพานต์อร่อยมาก
ใช่ครับ
โอ้ราคายังไงบ้างคะพี่เต้
อืม
กระปุกเนี่ย179บาทแล้วก็ตัวซองอะครับตัวเนี้ยครับคือ
ค่ะ
ครับ
45บาทครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วแต่เลือกเลย
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
จะเป็นซองเล็กๆก็ได้หรืออยากได้เยอะๆเป็นกระปุกก็ได้เหมือนกันสั่งได้เลย
ใช่ ใช่ แต่ ใช่ครับแต่ถ้าเกิด original ครับมีแบบเป็นโลขายด้วย
อันนี้เหรอคะ
มีอะไรเป็นโลด้วย
ใช่ครับถ้าแบบไม่มีเปลือกโลละ750ครับถ้า
นี่
อ๋อ
แบบมีเปลือกโลละ650ครับ
อันนี้เป็นกิโลเลยเอาแบบว่าทานกันให้แบบหนำใจ
หนำเลย
ทั้งครอบครัวยังได้
ไปเลย
ถูกต้องครับ
เลยแต่พอเราเปลี่ยนจากเม็ดมะม่วงหิมพานต์ธรรมดาที่เป็นเม็ดแบบนี้
เออ
ใช่ครับ
มาเป็นแป้ง เหรอฮะอันนี้คือยังไงที่อยู่ด้านหน้าผม
ใช่ครับ
เอออันนี้แปลกใหม่เนาะ
นี่คืออะไรฮะอธิบายเราหน่อย
คือเราใช้จุดเด่นของเม็ดมะม่วงหินเผามาทำเป็นแป้งจุดเด่นของแป้งอะครับมันจะไม่มีกลูเตนนะฮะแล้วก็
อื
อ๋อ
ไม่มีคอเลสเตอรอลมีโปรตีนสูงมีวิตามินบีนะครับทำให้เราแบบกินแล้วไม่รู้สึกผิดอะดีต่อสุขภาพด้วย
ม เราเอามาทำอะไรได้บ้างคะพี่เต้
ดีต่อสุขภาพ
อ๋อมาทำเบเกอรี่นะครับคุกกี้แล้วก็แป้งเนื้อหนักได้เยอะแยะหรือที่นี่คือ
อืม
นี่คือลองทำมาให้เห็น
รูป product ที่ ใช่มันทำให้เห็นว่าแป้งนี้สามารถทำเบเกอรี่ได้มากมายครับ
จริงๆเหมือนแทนแป้งสาลีไปเลย
ถูกต้องครับแล้วมีประโยชน์ด้วย
แล้วกลิ่นมันจะแตกต่างกับแป้งสาลีไหมฮะ
พอเราใช้แป้งเราใช้เม็ดมะม่วงเผามาทำเป็นแป้งกลิ่นเลยมีความแตกต่างเป็นเอกลักษณ์
อืมมีกลิ่นหอมๆไหมคะ
หอมๆของเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยแล้วก็
อ๋อ
เผาเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าคนทำเบเกอรี่น่าสนใจนะกับการเปลี่ยนสูตรนิดนึงรสชาติที่อาจจะอร่อยมากขึ้น
น่าสน อืม
ใช่ถ้า
ขายไง
ขายราคายังไงครับกล่องหนึ่ง
อันนี้กล่องละตัวนี้เป็นสูตรพรีเมียมกล่องละ350ครับ
350 เนาะก็เยอะอยู่นะ
ใช่ครับ
ใช้ได้เยอะนี่ตั้ง 17 ครั้งใช่ไหมฮะประมาณเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อื ม
ถัดมานี่เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ใหม่ที่กำลังแบบพัฒนาอยู่เลย
ใช่ครับตัวสุดท้าย
ตัวซ้ายมือผมนี่เลยนี่คืออะไรครับ
ครับ เป็นน้ำม่วง น้ำมันมะม่วงหิมพานต์นะครับเป็นก็ใช้น้ำมันจากเผามาทำเป็น
เออ
น้ำมันมะม่วงหิมพานต์เนี่ยฮะ
โอ้
ใช้ทานคู่เป็นน้ำสลัดก็ได้นะฮะแล้วก็จุดเด่นของน้ำมันนะครับมันจะมีในส่วนของพวกโอเมก้า369
อ๋อ
อุ๊ยที่มีอยู่ในปลาแซลมอน
ใช่ใช่ครับ
ครบเลยอะ
ก็คือไขมันดีทั้งหมด
ไขมันดี
อ๋อ
ซึ่งต้องบอกว่าช่วยบำรุงเพื่อพวกความดันโรคหัวใจต่างๆเนี่ยคือสามารถที่จะอยู่ในร่างกายเราแล้วรู้สึกไม่ผิด
ใช่ครับ
อ
ถูกต้องครับ
และดีต่อร่างกายด้วย
ืมเนาะเอาไปใส่สลัดก็ได้หรือว่าเอาไปทำ
ใช่ครับ
cooking แบบอาหารเล็กๆน้อยๆได้ผัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ เอาไปใส่น้ำมันแทนคุกกี้ก็ได้ครับ
อ๋อ
อ๋อก็ผสมกันก็ได้อีก
ผสมกันก็ได้อีกตีกับครับ
อันนี้ โอ้นี่คือน้ำมันตัวนี้เป็นสายคีโตนี่ก็คือทานได้
ทานได้ครับ
ถ้าเทียบกับน้ำมันมะกอกนี่คือเราก็มีความแตกต่างเรื่องของกลิ่นเรื่องของอะไรด้วยถูกไหมครับ
ใช่เรามีความแตกต่างเรื่องของกลิ่นใช่ครับมี
อา
อ๋อ
โอเมก้า369อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้เนี่ยหลายคนอยากจะอุดหนุนแล้ว
ใช
ครับ
มีเบอร์โทรหรือว่าร้านอยู่ตรงไหนบ้างบอกเราได้ไหมฮะ
่
ตอนนี้เรามีวางขายที่พารากอนนะฮะสยามพารากอนแล้วก็
ครับ
เลมอนฟาร์มโกลเด้นเพจนะครับแล้วก็
อืม
สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ค้นหา
ค่ะ
ครับ
คำว่ามะม่วงหิมพานต์เผาแม่เฒ่าเอียดครับจะเจอทุกแพลตฟอร์มเลยครับ Facebook LINE เว็บไซต์
อา ค่ะ
Shopee Lazada มีหมดครับผม
เบอร์โทรให้เราหน่อยได้ไหมครับพี่เต้
084 ครับ 2289246 ครับ
นี่พี่เต้นิดนึงมีโปรโมชั่นไหมวันนี้
ครับ วันนี้ครับสำหรับคนที่มาผ่านรายการนะครับซื้อแซ่บพาซ่านะครับซื้อครบ500
แซ่บพาซ่า
บาทส่งฟรีหมดเลยครับ
โอ้
โอ้โห
ครับผมส่งฟรีครับ
ส่งฟรีไปอีกดีอะคุณผู้ชมสั่งกันเยอะๆนะคะวันนี้ขอบคุณพี่เต้มากเลยค่
ได้ครับ ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
ะ
ับขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณนะครับครับ
พลาซ่า